นี่ก็ไม่ได้พ่อเลยนะตำเสื้อคู่พี่น้องเลยนี่มาด้ยวยพี่น้องกินข้าวแรงเียวตำมะฮุ่งกับน้ำไม้ต้มน้ำไม้ลายได้อ่าสนุยกับสแปงเพิ่น ใายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้คอยกับทีมงานก็ได้เดินทางเข้าป่าคือเก้าที่จะมาเพิ่มมือนี่กับลันลานมาหน่ำมาน,นี้เพิน่ทนทดลองมาป้าขั้งทําอิดของเพิ่นม,มีสองคนล้านลันลานมาตอนนี้คอยกับทีมงานกับลันลานกา็ได้มาหอดมุงพักแล้วพี่น้องอาจะพักดูแคมน้ําอีคือเก้าน้ำใสน้าอาบอยู่นี่พี่น้องเอ้เดี๋ยวจะหามุ่งพยายา หาเห็ดมองอยู่มองนอนก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้นี่ตอนนี้มุ่งทพยายางเห็ดบอนนอนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเห้เบิ้งบอนนอนข้างในเครื่องก็ลายรถ,รถไทยรถไทยนี้จะบรรจุคนนอนอยู่สองคนเพราะว่าเฮามาเมื่อนี้ห้าคนเดี๋ยวเห้เบิง้งตอนค่ำคำว่าสุ่มคอยจะหาเห็ดอยู่เห็ดนอนแบบเลยอีก เพราะว่ามันได้นอนสองคนรถไทยเดี๋ยวลอลุ้นไปนน้ำเดียวตอนนี้ค่อยจะไปหาเสื้อกลับก่อนค่อยกัดดังไฟไว้แล้วนี่ค่อยก็ไปพี่น้องเอ้ยไปกำลังจะติด,ดว่าล่อเฮอหลานสองคนมาหาอุ่นเข้าเย็นกับต้มน้ำไม้เพราะว่าเขาไปหา,นาหน่อไม้หลายยู่ลานสองคนสาวแป้งกับสาวนุ้ยเพิ่นเพิ่นโฮมเดินทางมานำรั้งทํิอินะโซนเ่าสอนกับเบาโพษ เพิ่นก็ไปเชื่อเบสพี่น้องเลยแยกย้ายเดียวทำทำหน้าทีมันนี่นะต่างคนต่างไปทางเพื่อทางมันหน้าคับก็บจำนวนเท่าเลยค่ะไม่ได้นับเลยพี่น้องเลยไม่ได้นับเลยมันอยู่ในกระเป๋านี่ไม้ทูจำนวนเลยเยอะที่เสื่อก็บมากอมีต้นไม้หันอื็กไฟหนึ่งเชื่อกระเปอา ตอนนี้ค่อยกจะเข้าดงใน,นมันนี้อยังกับคืนพี่น้องเอ้ยเดี๋ไปเสื้อกลับก่อนเสื้อเตอรก่อนนี่ล้างทำอิทเสื้อกระชั้นนหะนไม่ได้พูพี่น้อง ơi. เอ้ยหากระด้เสื้อล้างหนึ่งหน้าบอลนี่นะ้าเก้งเลยพี่น้องเอ้ยเสื้อล้างที่สอง เป็นด้านเก่งตรงนี้นะอันนี้กรเสื้อสั้นคือเดียววิทยูเสื้อสัน้นนะเจ็บปะปะกปเสื้อ,นนะอลัางต่อไปพี่น้องพอเสื้อแล้วเขาก็ฮักพดทิ้มไว้มองทางอออพี่น้องเลยเพราะว่ากัดลืมนะพอกับเขาจมนนหลายพดพอ,อยามาเช้านะมันจะลืมกับมันจะเหปะหลังต่อไปเสือเตอร์ขอนี้คือเก่าพี่น้องเลย สาได้เสื้อกยาวอยู่เดี๋ยวผู้เสื้อกอนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเสื้อกลางต่อไปนี่จะเสื้อในเงาไม้เงานีเระพี่น้องหลังนี่จะเสื้อในเขินนี่หน,น้าหน้ามันควัดนะเกะ่งสุเลยพี่น้องเลยเสื้อเขินเงาไม้เนี่ยตอนนี้เวลาจะเริ่มจะค้ำลงค้ำลงแล้วพี่น้องเลยมาเชือก่อน เธอตอขอนนีพี่น้อยหานี่ปเหรอนกมมือเลย ตอนนี้เสื้อล้างชุดท้ายพี่น้องเลยเติออเกเรก่อนคื <c oughs> เอเก้ามัดเสื้อก่อนเสื้อแล้วเก็จะมัดเสื้อไว้คือแบบนี้ว่าถือแล้วมันจะได้ไปดึงไปตอนนี้ก็เสื้อแล้วล่ะเอ่อบอนบอนัตรน,นี้พี่น้องเลยว่าทีมงานของคอยแต่ละคนว่าเข้ามาบอล้วบอก่ตอนนี้คอยก็ได้ยางอ่อนพี่น้องเลย แตะแวะมาเบิ่งหน่อไม้ไลายนี่ก่อนโอ้ไม้ไลายอ,อ้อยพี่น้องเลยพอได้ต้มกินเมล็นี่เพราะว่าเข้ามาเมาื่อนี้เขายังมีท่านมี่เลือได้ของกินเขากะพี่น้องเอ้ยเขาต้องหาหน่อไม้แล้วมาต้มเขามาหอดกับค้ำพอดีนะชี่โมงกว่าละ ทำการทักเอาไม้ก่อนพี่น้องนี่ไม้ลายดวงเยอะ้ะพี่น้องเอ้ยไม้ลายทั้งานนี่ดวงโจ๊กขนาดโีดเอามาต้มจำเจียวหมดทั้งหมดดวงนี่ อาะไก่กอขนาดพี่น้องเอ่ยหาหน่อไม้ลายต้มกินยำแรงงามขนาดหลังจากที่หั่นหน่อไม้ได้จะพักกะได้หน่อไม้ลายเติมนะพี่น้องนะฮะ ไปล่มเดียวกับเสาแป้งเสานุ้ยเพิ่นเพิ่นฮักหาอยู่แคมบอ่อนพักหันอ้อระบัดนี่ตอนนี้เขาก็ได้เข้ามาฮอตบอดแล้วพี่น้องเยเมืองละ,ละลานเพิ่นเฮ็ดตัวอยู่ทีมงานของเขามาครบหรือยังปรเดี๋ยวเล่นเข้าอยู่เชื่อต่อไม้นั้นได้ไหมครับพี่เชโกนมาหนึ่งรับ ตอนนี้ทีมงานของข้าวอีสองคนที่ไปเชืรอเบสยังมีสทันมาพี่น้องเลยเดี๋ยวจะหาเฮ็ดยู่ฮ็ดกินก้อนพี่น้องบัานนี้ เดี๋ยวใบเอาพี่น้องเอ่ยต้มกันแต่ก็เอาไว้ต้มเป็นทั้งเปื่อทั้งอะเพราะว่าเราจะกินมะคำนี่เดี๋ยวมันจะไปจืดตอนนี้กัเวลากับคำพอชมพูแล้วพี่น้องเอ่ยเข้ากับนึ้อวิ่งสัน้นสุกอยู่หน่อไม้เราก็ยังไม่แห้ต้มเดี๋ยวจะลงไปหาน้ำอำัมนายก่อนพี่น้องหลาหลานเป็นอัน้ำอยู่

ตอนนี้เอาอ้ำน้ำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยปลุมเชือกแม่นขึ้นเลยตอนนี้ทีมงานเท่ากับมาแล้วเนาะทีมงานพอช้อนกับหมอโหดเพิ่งกับเพิ่นเซอร์เบสกับเบสเพิ่นเลยอยู่เพิ่นมาเอาโคมจะไปเชือดต่ออยนะฮะไปเอาเฉยเฉยวังเตอร์ผู้มันมืดละ ก็เ,เลยเชื่อมีมดมาหาโคมไปเชื่อมต่อเชื่อมไม้อีกตอนนี้ก็คำแล้วพี่น้องเลยหินหุงละเข้าเท่าแล้วเมื่อกี้แล้วก็ต้มน้นไม้ต่ออีกตอนนี้ใบแล้วตัวน,นี้โซนตัวน,นี้มีแต่ใบยันมันมีจืดนะเราก็เลยใบเพราะว่าหล,ลานเพิ่อนอยังอ้าน้ำยึดสัดแล้วอยู่ครูเดี๋ยวเพิ่อนอ้าน้ำแล้วเไิเชื่อเพิ่นตับหุ้งกับต้มน้นไม้มาหนิ ตอนนี้ละลานเพื่อจะตําหุ่งให้กินพี่น้องกับต้มน้ำไม้มานีน่ะข้าวแรงมานี้มากอะคําละไปหายุหากินกับท่านการได้แต่น้ำไม้และกับตําหุ่ง ตํ่เตาเสือ้อคู่พี่น้องเอ้ยมาก็เริ่มคกเอาตะกระโปะมาหนำ่ำห <c oughs> น่อไม้ก็จักจืดจักมีื่พี่น้องเอ้ยปลูกปสอมปลงล่ะเลย <c oughs> ตักตําหุงก่อนเข้าวแรงเดียวแล้วพี่น้องเอ้็ตําหุงกับหน่อไม้ต้มมีชื่อเด,ด้อหน่อไม้ก็มันมีท่านการละ ดักมดหนึ่งก้อนฝนกันน้อยลงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่มีหูว่าเฮาจะนอนแบบเดิมเมื่อคืนนี้ ติดตามไป้ำเดียวนี่มาเดิอพี่น้องกินข้าวแรงเดียวตำมะฮุ่งกับหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไายลายสนุยกับสแปงเพิ่นหามาวางแรงนีค่อยหามาเพิ่มแน่ตอนที่เชือกลับแล้วกินกับทีมงานของเรานี่ล่ะ โม่งกันนิดอะ่มืมดนะน้องไม้ก็ต้มน้อยเดียบววีชืดกินกินอย่ามดทั้งโงนสองคนด้วยไปเรื่อยเลื่อยน้อยมาปลาวัานตงิีดกินข้าวกินน้ำแจ่บพอ <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งคนอยู่บนบนอนอนีกเปน็นอะไรหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาซุ่มเฮากา็จะหา เห็ดมงยูมงนอนไว้บาดนี้จะนอนยุทธไทยนี่สามคนพี่น้องเลยแล้วก็ซุ่มระลานทองค้นเขาก็จะนอนเต็นยุพะนะเดี๋ยวจะกางเต็นให้เขาจากนั้นก็คอยกับบอสสอนก็จะไปหากราบมโหดเพื่อนก็จะอยู่กับหนุ่กับชาวแปลงเพื่อนพอยานเขายานนะอยู่บ่อนนะ เดี่วกางเห่อเขาชุ่มคยกางกลางเฮอนี่ละน่ล่กางเต็มทลานเขากลางเต็มเนี้อร้านอีหรอ๋อเต็มมีทิกกูมันกับคีดตัวนี้แหละหมดแม่นีญตบ่า พี่เอามาพื่อยูพี่โลดมเฉยทกางเปพี่ามไทยก่อนย้งนี่ต็ดกลางแล้วนะอยู่ทางเลยอันนี้บนหน้าต่างเพื่อนหน้าต่างนี่ก็ได้เลยอ่าบนอ่ะบนอ่ะนะบนระบายอากาศยังไ บอ่นอนของบาลานนี hmm. ่นอนเต็นช nice. ุมเฮาสามคนนอนถ่าเทร์กงไปองเลยนี่นี่ขีดได้ยู่แล้วนี่มันมีระบายอากาศอยู่จนจกเดีวนี้เชยุ่งเฮาเลยอันนี้ก็มัดอันนี้ตอนนี้บาพูดภนกะ จะทาการผูชตดกลางมงไวเนาะคนก็นจะยู่่บ่อนกับล,ะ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 ละันลันคอยกบ็บอกสอนกน็จะไปก้านได้พี่น้องบาดน,นี้ไปไปครับชมน้ําเดียวว่าคอยจะได้ผ่ขคืนนี้ตอนนี้คอยสองคนก็นแต่ก้านและบาดน,นี้พี่น้องเลยตปนดอิคอยกบ็บอชอนไปหานัดก,การหนูการบ้านแต่ว่าพอเฮาได้ยินเสียงเฮากะก็ไปคอยก็ไปสอนกันยางเข้ามาเบิง่ง ยอ,นอ,นอย่างเขาเบิ่นนงจะมีน้องยั่ไงนะแสงตาแดงแดงอยู่ลอ,อยเดี๋ยวค่อยเจอพี่น้องเบิ่งอยู่ทางโก้ไม้โก,ก้เลยกันหนึ่อตอนนี้ควกก้ากระปุชอนกามากเลยนี่มีเงี้นเชื่อได้ ต่างๆเนี่ยะสื่อกระป๋าเอาจะจับอเ,เอ,อาจแตัวแม่เนาะกับกบเอาแตัวแม่แล้ยจ้ะคูดกันมัดได้เลยนะเพราะว่าเข้ามามาป่าครั้งนี้น่ะเขาพอหนองนี่เขาไปเคยพอจักทึบ นะได้กบน้อยเลยนะพี่น้องเยฮาก็ได้สามโตมันลักอานนี่เป็นกบเงี้ยตัวเล็กจริงๆกบเงี้ยนะับพี่น้องหลังจากที่ค่อยจับได้ยักพักนะทางกบทางเขตตะปาดอยู่นี่เต็มอยู่นี่สวนลายก็เป็นแต่ตัวแม่ชองทองพอชอนพอดีทองนึ่งนะฮะ ที่จริงเขามาการการหนูการบ้างกันนี้แต่เขาได้ยินเสียงเขานำเขามาสชปะตัวตายมนี้ลายขนาดโลดวันนี้ก็อ้อแล้วพี่พน้องเลยมนี้นอตอนนี้เขาก็เมันมแอวกระปาดก่อนพี่น้องสองคนก็ปไปสอนพ้อมดึกละทีมงานเขากะลูกมากกับพอติพาก,กิตานอนก็เลยฟาดสองคนท่านแล้วจ้ะผู้แอลปาดก่อนเอาเลยผู้แอ็ปาดแล้วเขาก็จะหาอยู่หานอนคือเดียวละ ถ้าเฮาวีผู้แอไว้น่ะไข่เต็มท้อง,งน่ะมันจะอ,อ้อดมดืดเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเ้าปผู้แอไว้ไข่มันจะยั่งอยู่ะจะเฮ็ดแบบนี้เนี่ยผู้ไอ้นี่ก็เริ่มออมแล้วไข่ามาตอนนี้เวลาเท่าไยร่ละช่วงเช้โงอ้เทงคืนเลยพี่น้องไอ้เดี๋ยวนี้เลย มีกมันแอวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหุ่นอ่ะหุ่นอ่ะโอ้ยหุ่นอ่ะยังมีชุดหุ่นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่คือเขตื่ตัปาดแมสทั้งหมดเลยพี่น้องเลยอย่างนี้แเขามันแอวกัดมีเพิ่มไข้ยังอ่อพอเมื่อเช้ามันถ้ามีมันแอวไข่มันออกหมืดนี่ตัวนั้นได้ใช่ไหม พอน,นอนเฮาผมได้ฟังล่าเพิ่นเต็มไว้แล้วเรียบร้อยแล้ะพอน,นอนละเฮาก็าจะได้หาอยู่หานอนบานนี้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่อยก็ได้เต็มหาอยู่หานอนในบานนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ค่อยก็ขอปิดคลิปลงเพลงชันี้เนาะขี่กาขอขอ้คุณขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะรับชม